จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวกของจำนวน 1-9 และ 0 ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับครูป๊อปอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการบวกค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่า ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการบวกนั้นคืออะไร ถ้าเด็กๆสงสัยนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกล้วยมาฝากเด็กๆนะคะ แต่ คุณครูสงสัยจังเลยค่ะว่า กล้วยของคุณครูมีทั้งหมดกี่ลูกคะ เราจะทราบได้อย่างไรคะว่ากล้วยมีทั้งหมดกี่ลูก ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เราต้องนับนั่นเองนะคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูนับได้ไหมคะ ได้นะคะ งั้นเรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสียงสุดท้ายคือ 10 ดังนั้นแล้ว ครูมีกล้วยทั้งหมด 10 ลูกนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะเด็กๆ ครูจะแบ่งกล้วยออกเป็น 2 กอง โดยกองที่ 1 มีกล้วยทั้งหมด 4 ลูก แต่แล้วกองที่ 2 ล่ะคะ จะมีกล้วยอยู่ทั้งหมดกี่ลูกนะ เด็กๆจำจำนวน 2 จำนวนที่บวกกันได้ 10 ได้ไหมคะ 4 บวกอะไรได้ 10 คะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ 4 บวก 6 เท่ากับ 10 นั่นเองนะคะ เราสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ได้ว่าอย่างไรคะ วงกลมสีแดงคือความสัมพันธ์แบบส่วนรวม ส่วนวงกลมข้างล่างสีน้ำเงิน คือความสัมพันธ์แบบส่วนย่อย ดังนั้นแล้ว 10 คือส่วนรวมเนื่องจากกล้วยมีทั้งหมด 10 ลูก และ 4 คือส่วนย่อยของกล้วยกองที่ 1 และ 6 คือส่วนย่อยของกล้วยกองที่ 2 ดังนั้นแล้วเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 10 เท่ากับ 4 บวก 6 นั่นเองค่ะ และข้อต่อไปเด็กๆเห็นไหมคะว่าคุณครูมีดินสอ แต่คุณครูมีดินสอกี่แท่งนะ เด็กๆนับได้ไหมคะว่าคุณครูมีดินสอกี่แท่ง กี่แท่งเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ คุณครูมีดินสอทั้งหมด 10 แท่งนั่นเองนะคะ และคุณครูจะแบ่งดินสอออกเป็น 2 กอง โดยกองที่ 1 มีดินสอ2แท่ง แล้วกองที่2ล่ะคะ จะมีดินสอกี่แท่งคะ เด็กๆช่วยคุณครูนับสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 กองที่2มีดินสอทั้งหมด8แท่งนั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ได้อย่างไรคะเด็กๆ มีดินสอทั้งหมด10แท่ง ดังนั้น10คือส่วนรวมเนื่องจากมีดินสอทั้งหมด10แท่ง แล้ว2คือส่วนย่อยของดินสอกองที่1และ8คือส่วนย่อยของดินสอกองที่2นั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า10เท่ากับ2บวก8นั่นเองค่ะ และข้อต่อไปนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะว่าคุณครูมียางลบ แต่คุณครูมียางลบอยู่กี่ก้อนนะ เด็กๆลองนับดูสิคะ5ก้อนนั่นเองค่ะ และต่อไปคุณครูจะแบ่งยางลบออกเป็น2กอง โดยกองที่1คุณครูจะแบ่งยางลบมา1ก้อน แล้วกองที่2ล่ะคะ จะมียางลบอยู่เท่าไหร่นะ เด็กๆลองมาช่วยคุณครูนับสิคะ 1 2 3 4 ดังนั้นแล้วกองที่2มียางลบอยู่ทั้งหมด4ก้อนนั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนแสดงความสัมพันธ์ได้ว่า 5 คือส่วนรวมเนื่องจากยางลบมีทั้งหมด5ก้อน และ1คือส่วนย่อยของยางลบกองที่1และ4คือส่วนย่อยของยางลบกองที่2ดังนั้นแล้วเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า5เท่ากับ1บวก4นั่นเองค่ะ และข้อต่อไปนะคะเด็กๆยางลบของเรามี5ก้อนเช่นเดิมนะคะ แต่ครูจะแบ่งยางลบออกเป็น2กอง โดยกองที่1จะแบ่งมา2ก้อน แล้วกองที่2ล่ะคะจะเหลือกี่ก้อนนะ เด็กๆลองนับดูสิคะ 1 2 3 ดังนั้นกองที่2คือ3นั่นเองค่ะ เขียนแสดงความสัมพันธ์ได้ว่า 5 คือส่วนรวมเนื่องจากยางลบมีทั้งหมด5ก้อน 2 คือส่วนย่อยของยางลบกองที่1และ3คือส่วนย่อยของยางลบกองที่2นั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า อย่างไรคะเด็กๆ 5 เท่ากับ2บวก3นั่นเองค่ะ และข้อต่อไปนะคะเด็กๆยางลบของเราก็มี5ก้อนเช่นเดิมนะคะ แต่ครูจะแบ่งออกเป็นกองที่1ใส่ลงไป3ก้อน แล้วกองที่2ล่ะคะ จะมีกี่ก้อนนะ เรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 1 2 ดังนั้นแล้ว กองที่2มี2ก้อนนั่นเองค่ะ เขียนแสดงความสัมพันธ์ได้ว่า 5 คือส่วนรวม เนื่องจากยางลบมีทั้งหมด5ก้อน และ 3 คือส่วนย่อย เนื่องจากยางลบกองที่1มี3ก้อน และ 2 คือส่วนย่อยของยางลบกองที่2นั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนแสดงประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 5 เท่ากับ3บวก2นั่นเองค่ะ และข้อต่อไปนะคะเด็กๆ 8 เท่ากับ2บวกจำนวนใด 8 คือผลรวมของมังคุดทั้งหมด เด็กๆเห็นไหมคะ มังคุดทั้งหมดมี8ผล และ 2 คือส่วนย่อยของมังคุดกองที่1เราแบ่งไป2ผล ดังนั้นแล้ว มังคุดกองที่2จะมีกี่ผลคะ เด็กๆลองนับดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 ดังนั้นแล้ว กองที่2มีมังคุดอยู่6ผลนั่นเองค่ะ ดังนั้นส่วนย่อยของกองที่2คือ 6 แล้ว 8 เท่ากับ2บวก 6 นั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันดีกว่าค่ะ โดยครูจะให้เด็กๆนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกับการบวกนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ คุณครูจะให้เวลา 5 นาทีนะคะเด็กๆ เริ่มเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เสร็จกันหรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เรามาเฉลยกันดีกว่าค่ะ โดยข้อ1นะคะ 3 คือส่วนรวม ดังนั้นแล้วส่วนย่อยคือ 0 กับอะไรคะ 0 กับ 3 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 3 เท่ากับ 0 บวก 3 นั่นเองค่ะ และข้อที่ 2 3 เป็นส่วนรวม ส่วนย่อยคือ 1 กับอะไรคะเด็กๆ 1 กับอะไรเอ่ย 1 กับ 2 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 3 เท่ากับ 1 บวก 2 นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้าย 3 คือส่วนรวม ส่วนย่อยคือ 2 กับอะไรคะเด็กๆ 2 กับ 1 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 3 เท่ากับ 2 บวก 1 นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำถูกทั้ง 3 ข้อกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครทำถูกทั้ง 3 ข้อนะคะ แสดงว่าเด็กๆเก่งมากค่ะ สุดยอดค่ะ แต่ถ้าใครนะคะที่ยังทำไม่ถูกทั้ง 3 ข้อนะคะ เด็กๆไม่ต้องเสียใจนะคะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนและเรียนรู้อยู่บ่อยๆ ด้วยอะไรคะ ด้วยการทำแบบฝึกหัดและดูวิดีโอที่คุณครูส่งไปให้นั่นเองค่ะ หรือเด็กๆจะดูในหนังสือเรียนประกอบไปด้วยก็ได้ค่ะ และวันนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้มีอะไรบ้างคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือจำนวน2จำนวนที่บวกกันและมีผลบวกเท่ากัน นั้นมีอยู่หลายคู่เลย ยกตัวอย่างเช่น 4 เท่ากับ 0 บวก 1 4 เท่ากับ 1 บวก 3 4 เท่ากับ 2 บวก 2 4 เท่ากับ 3 บวก 1 และ 4 เท่ากับ 4 บวก 0 นั่นเองค่ะ และในชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องการสลับที่ของการบวก การสลับที่ของการบวก นั้นคืออะไรนะเด็กๆสงสัยไหมคะ ถ้าสงสัยนะคะ เด็กๆต้องรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ